ทานางปูคอยปุ่นนะอัน
นางได้เจ้านั่ง
เดี๋ยวจะพึ่งคอยมาอันมาทำความสะอาดอันอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยปูเห็นแหลนยกยกมามามากูฟันแน่โอ้ยเนาะจ้ะ
เอานางสิละ เอา
ปุ่นนะป้าปอดถอดหมวกหมวกโอ้ยปุ่นนะเขาจะเห็นความหล่อได้น่ะจ้ะนะ
อันนี้เอา
งวดที่แล้วคือได้ยินข่าวว่า94ตรงๆเลยบ่
ว้ายเก่าซื้อได้แล้วมันแห่งอันเหือน้ำเลขเมืองหมด เขาซื้อนี่หมด
<laughs> จ้าจ้า
เขาว่ามันดังได้เลขตัวนี้
อ๋อแม่นจ้าจ้า บัดนี้เจ้าของก็เลยบ่ซื้อเลขเจ้าของบ่จ้ะ หรือจังใด
มันซื้อ มันฝันหลายตอน
จ้า
ซื้อ91ซื้อ93
จ้า
94เพิ่นลืม
เอาคือวางสั่น
ถือแต่ที่ไหวน่ะถืออีก50 บาทที่นี่
จ้าจ้าเขาบอกเขาอ่านบ่ปู
ใช่
อ่าน94มาจ้ะ
วางหันที่
แม่นจ้ะ
บ้านแล้ว
อ๋อมันบ่ดังเนาะ
เลขกัน94เลขบ่เลขเครื่องเดียวเด้ได้เต็มเด้
อ๋อได้เต็มเลยจ้ะอ๋อจ้ะ ว่า
มันก็ถืออันที่ไรมันก็ไปถือกันนั่น2 ใบอีก
ลอตเตอรี่บ่จ้ะ
ลอตเตอรี่2 ใบ
อ๋อจ้ะผู้ได้ถือนี่
ที่ไหวอัน
พ่อใหญ่รวย
ที่ไหวลูกไส้
อ๋อลูกชายอ๋อเพิ่นฟันบ่พอหรือจังใด
พ่อนี่แหละ เพียกมันเลขมากไหนบุญ
จ้ะ
สงสัยมันซื้อเลขรถป่ะ
จ้าจ้า
โอ้บ่เขียนมันไงเหรอ
เอามาเคียบเด้อพี่น้องผมมาเคียบผมมาเคียบมาเคียบมาเคียบพุ่นนะนี่
เอาใส่ข้าวสาก
มาเคียบ เอาใส่ข้าวสากปูอะ
เอาใส่ข้าวสากกินก่อนเดี๋ยวเบิ่ง
จ้ะ เห็นแต่แม่น้องดาพาพ่อบ้านพามาตัดหญ้าอยู่ในนาจ้ะปูเห็นแหละรีบๆมาเบิ่งมาถามข่าวแม่น้องดาว่า เป็นจังได้กินข่าวว่าได้ไปพาไปยังเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมีแนวทางมาลงช่องเด้อพี่น้อง เอาฟันมันจังได้บัดนี้เรื่องเขาความฟันดู
ฝันว่าตัดงูสิงไอ้สีทอนยัดใส่ปิดไหม
แหมตัดงูเลยบ่จ้ะ
ตัดงูไหม
จ้ะ
ขาตายแล้วตัดสีทอนยัดใส่ปิดบักไงกินพระกำลังมากินสันคน
อืม
ต้มสมมันบ่วิแซ่บคือหยัง
ติว่าบ่ละเปรี้ยวปากแล้วเนาะ <laughs> อ๋อจ้ะ
งูสิงแม่ตัวบักไงไหม
งูสิงบ่จ้ะ
แล้วก็เลยว่าตีว่า07
ตีว่า07คือตีงูอ๋องูนี่7ใต้นี่0เหมือนบ่จ้ะ
มันตายไหม
อ๋อจ้ะเป็นเลขหางเดียวมันน่าสนใจเด้อพี่น้อง ฟันซำนี่เลยสั้นๆซำนี่บ่จ้ะ
ฝันใช่ไหมแล้วบ่ฝันเงาดิ
ฟันมือใดเนี่ย
เอ้าฝันมือเลขออกแล้วเว้ย
อ๋อโอ้ยมันก็แม่นตัวฟันอันเขาเรียกล่างหัวอัน
พอเลขออกจังมือนี่
จ้ะ
นี่มันแรงฝันไหม
จ้ะ
มันจะแก้มือสินี่
โอ้ยจัดไป เฮาก็บ่รู้เนาะเอาก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องมีผู้ใดรู้เลขสิออกหยังเนาะจ้าอันนี้ก็มักกะจัดบ่มักกะเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเบิ่งเป็นแค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะ ฟันสั้นๆซำนี้
ทำนี่บ่ฝันไก่
อ๋อ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เลี้ยงงัวบ่จ้ะ
โอ้ยตั้งนานมันว่ากูตั้งนานมันว่านี่หั่น
ตั้งน้ำให้งัว
ผู้เฒ่าไปแล้วดอกผมอยู่เลยแหละ
เป็นได้เขาปีนี้
ฮะ
เขาปีนี้เป็นได้
เขาธรรมดาแล้ว
จ้ะงามบ่ปีนี้
ถ้าปีกายทำมาแล้วมันหญ้าหลาย
จ้ะ แข็งแห้งเนาะเจ้าอายุเท่าไหร่ปู่
74
โอ้74เลยโอ้ยเจ้ายังอายุ74ข่อยแต่จักสิฮอด74คือเจ้าบ่เนาะ
74เบิ่งได้อบัดนี้
จ้ะ
สี่ทอนนี่มันสิมัน บักรวยเลยบอกไปให้บักรวยเอาไปแล้วดิ
จ้ะ
มันสิออกอายุเจ้าอีกเดี๋ยวเห็นมันท่มก็อยู่พอดีเด้อัน สี่ทอนนั่นก็
ก็สี่เนาะ
สี่
เขาว่ายังไงว่าสามซื้อสามตัวกะ
เจ็ด เจ็ดก็เป็นนั่นมันสิบ่ออก47กับ07ซะไปฉันเอาสองตัวแค่นี้
เอายังไงวะ07 47เนาะจ้ะ
เออพุมันเนี่ยเป็นกูก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ
947ไปให้แล้ว
จ้ะจ้ะ
907ไปให้แล้ว
จ้ะ947โอ้แม่น้องดาก็บ่ได้เอาอันนั้นมาพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในรถซาเล้งพุ่นนะ
หัน งูมันก็ตายเลยไหมตัดเป็นสี่ท่อน
จ้ะจ้ะ
มันก็เล่นมันแน่มันเป็น47เลยดิงูมันเป็นเจ็ดเด้
จ้ะ
เง่าป่านนี้พุ่น
จ้ะ
ฆ่าตายแล้วเขาลากมันให้ตัดตัดตัด
โอ้งูเป็นๆเลยบัดนี้เอามาแล้วมาตัดเป็นท่อนๆบ่จ้ะ
งูเป็นเลยแหละ
อ๋อ
งูใหญ่ดิ
ในความฝันได้กินบ่ได้กินงูบ่จ้ะ
ได้กินนะกินน้ำกันน้ำกันหลาย
ว้ายเลขเขาตัวนี้
ฮะ
เลขเขาเลยตัวนี้ได้กินพร้อมเนาะ
ว่าเขามาแล้วแล้วเลขเลยเขามางวดนี้แล้ว
งวดนี้แหละ
เมียนมัน
เมียนมันหลด <laughs> จ้า ภาษาหวานๆเด้อพี่น้องคนก็จะว่าตามภาษาหวานๆเฮานี่แหละ จ้า
<laughs>
เมียนมันหลด <laughs> ฝันสั้นๆซำนี้ฝันจำได้
ซ้ำนี้แหละหาคนกับฝันซ้ำนี้แหละ
จ้าจ้าจ้าอุ้ยมองบ่ตะมันอยู่ดอกเลขบ่หลายคู่พี่น้องก็จะมีหยังก็ปู
ฮะ
มี0 0 4 0 7บ่ คำว่าเฮาตีเป็นเลข3ตัวไหมจ๊ะ
407ก็ได้
409ก็ได้
มวยซีนมาอม ถ้าสิบ่เป็น47ติ
47เนาะ เอายังไงอายุเจ้า47งูหนึ่งใต้นี่ ตีไป07
เออ07 47วะ
จ้า07 47เลข2คู่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาสิสรุปให้ในกระดาษอันตอนถ่ายเด้อจ้ะ นี่ก็ชมบรรยากาศบ้านๆไปก่อนแม่ไม่มาเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวไปเลี้ยงจ้ะพูนบ้านเพิ่นอยู่พุ่นเด้อพุ่นนะ เพิ่นก็มา เห็นแม่น้องดาเพิ่นได้มาเล่นนำไหมจ้ะ อันร้านไผ่ไปบ่ได้เพิ่นก็เลยมาหาแม่จ้ะปู่ก็ได้ ร้านไผ่นั่งอยู่วังเก่าปู่เพิ่นก็เลยต้องย่างมาหาแม่จ้ะ บ่ได้เฮ็ดหยังติปู่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าติจ้ะ
เกี่ยวแตะหญ้า เกี่ยวหญ้ามาว่ากูลากูว่าจะย่างหามันกูนอน
<laughs> มีงัวจักตัวปู่นี่
ว่างัวสองตัว
อ๋อจ้ะ
เลี้ยงเพราะได้ฝุ่นมัน
มันท้องบ่ปู่ตัวน่ะงัวตัวน่ะ
เมื่อมันเดี๋ยวลูกเปลี่ยนที่สองนี่ละ
อ๋อมันงัวท้องพี่น้องพุ่นน่ะงัวเพิ่นท้องพุ่นน่ะ งัวเพิ่นท้อง มีแต่งัวเพิ่นแลบ่มีงัวแม่น้องอดาจะอยู่นี่นะ
อัน หาก้อนกับฝันงูคือกัน
จ้ะ
ฝันว่าอัน ยายสมนี่ กำข้องูเห็นเลย
จ้ะ
ยายสมเป็นมันยิ่งมันบ่ล่ะ
แม่นจ้ะยิ่งเจ้าตีเป็นหยังล่ะ
บัดนี้อัน สูเล่น ยายกำมันจะกัดเห็นน่ะ
จ้ะ
กูไปหามเลยว่างหั่นดิ
จ้ะ
กูเลยว่าอัน ยายสมเป็นแม่น้ำซีเห็นบ่
จ้ะ
งูบ่ตายเด้นี่
จ้ะ
ก็เลยตีว่าอัน794
จ้ะ
งูเป็น7เนาะ
จ้ะโอ้มันก็ออก94ตรงตัวนะจ้ะ โอ้ยเสียดายเนาะแม่น้องดาบ่ได้มาหาเพิ่นแม่พี่น้อง
มันออกเลขล่าง บอกรวยว่าโอ้ยเขาเล่นเลขดังหมดว่าซั่น
จ้ะ ไปนำเลขดังเลยแต่ง่ายตึมเลยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังงวดนี้เอาไหม
โอ้ย ตีลังกาเลยอ้ายได้ไง
จ้ะ เฮาเลือดหนักสู้อยู่แล้วอ่ะ
บางนี่คันมันบ่อัน
จ้ะ
เลขมึงมันหมดแต่7,000พุ่นไหม
อืมจ้ะจ้ะ
บอกกันที่ไว้นี่ไหม
อ๋อจ้ะจ้ะ
นักทำเรียนเลขเด่น
โอ้ยหนักเนาะธรรมดาแล้วอ่ะ เอาแก้มือไหมเฮางวดนี้เฮาต้องเอาเจ้ามือง่ายเงือบไปแล้ววะงวดนี้ มันก็ดังคักเนาะมันก็ดังคักอะเลขแม่นจ้ะมันก็เลขดังคักจนว่าโอ้ย
วันหมด มามีซื้อยังหลายคักกว่าเลย
สิออกบ่เนาะข่อยก็ยังว่าเลขไปซื้อไสก็ซื้อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
ส่วนมันบอกกันมึงบอก67มันก็ถือ
อืมจ้ะจ้ะ
300ตัวเดียว
โอ้ถึก300เงินพุ่นนะโอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
20,000เด็ดนี่แหละ แต่ว่าใส่เส้นเขาเป็นหมื่นพวกนี้หั่น <laughs> มันบ่เล่นธรรมดาเด้
<laughs> จ้าจ้านักเล่นเนาะเพิ่นก็ธรรมดาเพิ่นก็นักลงทุนเนาะพี่น้องเนาะนักลงทุนเพิ่นก็ธรรมดา
ก็ได้หมื่นเดียว ไฟฝนก็หักเอาแน่
จ้า
พระพยานหักเอาแน่ก็บ่ได้
จ้า โอ้ยถ้ามันออกเลขดังงวดที่แล้วนะเว้ยเนาะ
ว้าย
อันเจ้าแม่เนี่ยจักสิอยู่มุมใดกันแหละตอนนี้ก็ได้
ดังมึงได้หลายขนาดน่ะ
จ้า จ้า แต่ว่ามันเพิ่นบ่ออกจ้า
ส้มเถอะส้มเสือก็จะได้หลายคือกัน
แม่นแม่นจ้ะเอาไหมคนเฮางวดเนี่ยงวด
มันไม่ต้องว่าเดียวนะ
แม่นนะงวดนี้เฮาก็ต้องถูกแล้ววะ บ่แม่นสิจะให้เจ้ามือตลอดมันบ่เฮาต้องเอาคืนจ้ะ ก็ขอบคุณพ่อปู่หลายๆเด้อบางทีมาให้เป็นแนวทางพี่น้องเด้อสรุปเป็นเลขของ
อัน
ปู่ยังซื้อยังก็ปู่ เจ้าซื้อยังก็ค่อยลืมซื้อล่ะ
ซื้อ ไส้
พอสมไส้เด้อจ้ะเด้อเลขเพิ่นก็มี47กับ07เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่ได้สิสรุปตอนท้ายเด้อจ้าขอบคุณปู่หลายๆเด้อที่ให้แนวทางค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนละซื้อ
จ้าจ้า ขอบคุณค่ะสรุปแนวทางพ่อสมชัยนะคะพ่อสมชัยฝันได้กินงูพี่น้องตัดงูเป็นสีท่อน คนเล่น ตีเป็นเลขนะคะ งูตายก็คือ0งูก็คือ7นะคะส่วนอายุของพ่อสมชัยคือ74นะคะ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะขอบคุณค่ะ